โครงการของสืงห์ นะเพื่อ สมทบเงิน ช่วยเหลือเด็กโปลิโอนะครับก็ เดี๋ยวลองมาดูกันฮะ ก็นานนะครับที่ ไม่ได้ ออกกำลังกายในด้านการวิดพื้นนะก็ ลองดูครับวันนี้เพื่อนๆใน Facebook หลายๆท่านทั้งที่รู้จักกันและทั้งที่ ไม่ได้รู้จักกัน ก็เยอะนะฮะก็ทุกคนมีเจตนาที่ดีที่ ต้องการแสดงออกแล้วก็มีส่วนร่วมนะครับเพื่อ ต้องขอขอบคุณนะครับบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นด้วยนะครับที่ ออกโครงการนี้ขึ้นมานะทำให้เราได้ มีการออกกำลังกายกันมากขึ้นแล้วก็การออกกำลังกายครั้งนี้นอกจากจะได้พละกำลังนะฮะ และยังจะได้ ทำบุญนะครับก็1ครั้งนะฮะ10 บาทนะครับก็ลองดูครับว่าผมจะทำได้เท่าไหร่นะ ลองดูกันไปเลย วิดพื้นนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10